ข้าขอให้แม่มดสิ้นชีพเดี๋ยวนี้
เอล สวัสดีตอนท้ายคลิปนะคะเด็กๆ ก็มาถึงช่วงของการเฉลยมายากลแล้วนะคะสำหรับคนนี้คุณแม่ก็จะเฉลยคร่าวๆประมาณว่าอุปกรณ์ที่จะใช้ในการที่จะทำให้ไส้ไหลออกมาแบบนี้เนี่ยนะคะ ก็จะมีชิ้นขนาดนี้ค่ะ กลมๆเล็กๆ เท่ากับประมาณเหรียญ10นะคะ เราก็สั่งซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ หรือว่าตามร้านขายมายากลทั่วไปได้นะจ๊ะ จะเป็นก้อนกลมๆแบบนี้ คุณแม่ไม่สามารถเอามาโชว์ให้ดูได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะเป็นการเฉลยของเขาหมดเนาะ ก็คือพอเราได้อุปกรณ์ชิ้นนี้มาปุ๊บเนี่ย เราก็เอาซ่อนไว้ในปากนะคะ เราก็แกะออกมาให้มันมีปลายโผล่มานิดนึงก่อนนะคะ แล้วก็อมไว้ และทีนี้เวลาเราจะแสดงเนี่ย เราก็อาจจะต้องให้มีเพื่อนหรือว่าใครอีกคนนึงที่เสกให้เราแบบกระอักเลือดออกมา จริงๆแล้วไอ้ตัวไส้แบบนี้เนี่ยมันมีสีแดง สีเหลือง สีเขียวแล้วแต่เราจะเลือกสีนะคะ อาจจะเลือกเป็นสีแดงให้ดูเหมือนว่าแบบ โดนทำร้ายเลือดกระอักออกมาแล้วก็สาวออกมานะคะ แต่ว่าโดยหลักการทั่วไปที่เขาเล่นเป็นกลเวทีเนี่ย ตัวสาวไส้เนี่ยเขาจะเล่นเพื่อที่จะเสกนกเป็นส่วนใหญ่ เสกยังไง ก็คือขณะที่สาวไส้แบบนี้ใช่ไหมคะ มันก็จะแบบ กระดาษมันจะออกมาเยอะอย่างนี้ จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ นี่ฟุบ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 มันก็จะบัง เราก็จะสามารถดึงนกที่ซ่อนอยู่ในตัวเราเนี่ยออกมา แล้วก็ทำอย่างนี้ค่ะ ปุ๊บ แล้วนกมันก็จะโผล่ออกมาแล้วบินออกมานะคะ ก็คือจริงๆหลักการของมันเนี่ยจะใช้ เล่นคู่กับการเสกนกก็ได้ หรือว่าจะเล่นเป็นแบบว่าหนังจีนกำลังภายใน ไอ้สาแล้วเราก็ กระอักออกมา สาวไส้ออกมาอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็เล่นได้หลากหลายเหมือนกันนะคะ นี่ก็เป็นกลเวทีอีกอย่างหนึ่งที่สามารถไปประยุกต์ใช้นะคะสำหรับการแสดงสำหรับเด็กๆได้นะคะ เด็กๆหลายๆคนที่อยากจะไปโชว์บนเวทีไม่รู้จะเอาอะไรไปโชว์ดี ก็นี่ก็เป็นหนึ่งทางเลือกนะจ๊ะสำหรับวันนี้คุณแม่กับน้องนโมลาไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย